ภรรยามาด้วย
ใช่พี่มา
อันนี้อยู่นี่นานยัง
ก็มาได้นานแล้วพี่สักพักใหญ่ๆแล้ว
อ๋อพระธิดาสวัสดีค่ะ ถ้า พี่จะขอถ่ายหน้าพระธิดานี่ได้ไหมหรือว่า
เดี๋ยวผมขอถามดูก่อนนะว่าเขาจะยินยอมให้เห็นหรือเปล่า
เออ อ่า ได้ได้
ถ้าเขายินยอมให้แต่ก็คงได้เห็นแบบนานเกินไม่ได้นะพี่เพราะเขาก็
อ๋อก็แบบได้ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อม มีภารกิจ อีกแล้วนะพี่ๆวันนี้อ๋อมจะเข้าไปในหมู่บ้านสายหมอกนะคะเพื่อไปหาน้องกิจแล้วก็พระธิดานะคะ พระธิดารู้สึกว่าจะอายุ รุ่นเดียวกันกับกิจน้องกิจนะคะก็เป็นน้องของอ๋อมอีกทีหนึ่งเนาะอ๋อมก็ มีแผนที่จะเดินไปหาน้องกับ พระธิดาเนาะ ทีเนี้ยที่ไปวันเนี้ยนะ อ๋อมได้เห็น ในคลิปของ องค์ชายกิจเมืองลับแลแล้วว่า ช่องของน้องกิจเนี่ยได้เปิดหน้าพระธิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ๆนางมีลักษณะหน้าตางดงามมาก ตอนที่อ๋อมไปคลิปล่าสุดคลิปที่ไปนะที่ไปที่ไร่นะที่นางไป นั่งเฝ้าพี่แฝดกับน้องกิจเนี่ยทำงานอะตอนนั้นน่ะ นางเนี่ยยังไม่เปิดหน้าให้อ๋อมดูเลยนะคุมหน้านะก็คุยนะพี่ๆแต่ว่าคุมหน้านะถามอะไรก็ไม่ค่อยจะตอบต้องตอบคำไม่ตอบคำแล้วก็เขินๆอายๆเนาะโอเค อ๋อมคิดว่ามาครั้งเนี้ย ถ้าอ๋อม จะขอ ถ่ายหน้านางโดยการที่ให้นางเปิดหน้าเนี่ยไม่รู้ว่านางจะอนุญาตหรือเปล่านะพี่ๆแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยอ๋อมจะขอ เดินเข้าไปในหมู่บ้านที่น้องกิจดูแลอยู่เนาะก็คือเป็นหมู่บ้านสายหมอกซึ่งอ๋อมเคยมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่ได้มาในหมู่บ้านแต่ตอนนั้นอะเข้ามาแค่หน้าหมู่บ้านนะมี อ๋อมไปขอ อ๋อมไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ที่แห่งนั้นนะก็คือเป็นบุคคลที่ดูแลสถานที่แห่งนั้นก็คือเจ้าที่นั่นเองนะพี่ๆ ก็มาครั้งนี้นะอ๋อมจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านเลยจะพาพี่ๆ FC ไปดูว่าหมู่บ้านสายหมอกเนี่ยมีใครอาศัยอยู่พักอาศัยกันอยู่กี่คนแล้วก็ ในนั้นนะเขาทำอาชีพอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ชายกิจกับพระธิดาอยู่นั่นหรือเปล่าเนาะแต่ก่อนมาอ๋อมก็ได้แจ้ง พี่แฝดไว้เรียบร้อยว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้ามาเนาะเดี๋ยวบอกให้ฝากบอกน้องชายกิจ น้องกิจด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ว่า จะ อยู่หรือเปล่า แล้วก็ เห็นว่าพระธิดาเนี่ยมีชื่อแล้วนะ ก็คือ ได้บอกชื่อเรียบร้อยแล้ว ได้บอกชื่อกับทุกคนให้ทราบแล้วนะคะ พระธิดาเนี่ยชื่อว่าแม่นางจำปานะพี่ๆ โอ้โห ชื่อนี่สมกับเป็นสาวเมืองลับแลมากๆเลยนะ หน้าตาก็จากที่เห็นในคลิปนะ งดงามมาก หน้าน้องสวยมากๆ แต่ว่าจะขอไปดูเองกับตา แล้วก็ พาพี่ๆ FC ไปดูด้วยดีกว่าเนาะสำหรับใครที่เป็น FC ของน้องกิจอยู่นะคะอ๋อมฝากติดตาม ดูในช่องอ๋อมด้วยนะว่ามาครั้งนี้แม่นางจะเปิดหน้าหรือเปล่า โอเคงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการเดินทางไปครั้งนี้ด้วย แล้วก็ ฝากทุกคนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ๋อมด้วย ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็น กำลังใจอีกหนึ่งช่องทางเพื่อ support อีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะพี่ๆโอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปหมู่บ้านสายหมอกกันเลยค่ะ อ๋อมไม่รู้ว่าทางเข้าหมู่บ้านสายหมอกมีกี่ทางนะพี่ๆก็ครั้งที่แล้ว ที่มา หมู่บ้านสายหมอกนะ ทางที่อ๋อมไปนะจะเป็นทางต้นไม้ ใหญ่ อ๋อมไม่รู้ว่าที่นี่เขาเลี้ยงวัว กันหรือเปล่าแต่เดี๋ยวได้ยินเสียงนะ เสียงกระดิ่งวัวเสียง วัวร้องนะพี่ๆ แล้วก็ ตอนที่ไปครั้งนั้นเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านอะ ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย จะมีต้นไทรอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านแต่อ๋อมไม่รู้ว่าตอนที่อ๋อมไปนี่มันหน้าหมู่บ้านหลังหมู่บ้านหรือยังไงนะแต่ที่มาครั้งเนี้ยอ๋อมทะลุมาตรงเนี้ยอ๋อมไม่รู้ว่าที่ไหน มาด้านหลังหรือเปล่า เห็นว่าที่เนี่ย มี ได้ยินเสียงวัวชัดมากแต่ไม่รู้ว่า วัวอยู่ที่ไหน โอเคพี่ซี ผมก็พูดภาษากะเหรี่ยงไม่เป็นนะไม่รู้ว่าหมู่บ้านสายหมอกเขาคุยกันภาษาอะไร ถ้าเจอน้องกิจกับภรรยาก็น่าจะ คุยกันรู้เรื่อง ทุกคนมีปลาด้วย ไปไหนแล้ว โอ้ ธรรมชาตินะ คนดูน้ำ ไม่รู้ว่าน้องกิจอยู่นี่นานหรือยังนะ แบบ เห็นคลิปแค่ผ่านๆเนาะ ว่าใช้คลิปได้ดูแล ที่นี่อยู่ มีปลาด้วยไม่รู้ว่าชาวบ้านที่นี่เขากินปลากันหรือเปล่าทำไมปลาเยอะจัง แล้วก็เป็นตัวเล็กๆอยู่เนาะ จะพาไปเดินไปดูตรงนู้น โอ้เป็นน้ำตกเลย เป็นน้ำตกเลยพี่ๆเสียงจักจั่นดังมาก เสียงจักจั่นนะดังมาก ทำการรบกวนให้กับเรามากๆเวลาคุยกันนะ PFC ชอบบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลยเสียงจักจั่นดังมาก ไม่รู้ว่าน้ำมันไหลไปสุดถึงไหนนะ น้ำใสมาก ทุกคน คนในหมู่บ้านเขาน่าจะอาบน้ำที่นี่กันไหมอ่ะ ผมชอบที่แบบมันมีปลาด้วยอ่ะ โอเค เราขึ้นไปตรงหมู่บ้านกันเลยนะพี่ตอนนี้อ๋อมก็ถึงแล้วนะไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าต้องเรียกเขาว่ายังไง <laughs> ผีเสื้อ กลุ่มผีเสื้อสวยมาก เสียงมันมีคนอยู่นะ โอเคเดี๋ยวขอตัวขึ้นไปกันดีกว่าพี่ๆคนดูกลุ่มผีเสื้อกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส สวยมากเลยที่นี่ อากาศดี ทุกคนตอนนี้อ๋อมก็ เดินเข้ามาถึงหมู่บ้านสายหมอกแล้วนะพี่ๆแต่ว่าได้ยินเสียงคนนะแต่หาคนไม่เจอ เดี๋ยวผมว่าจะเดินอ้อมไป ข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงที่อ๋อมเคยเดินเข้ามานะ ไม่รู้ว่า น้องกิจเนี่ยอยู่บ้านหลังไหนนะมีหลายหลังอยู่นะประมาณหลาย 4-5 หลังอยู่แหละ อ๋อมว่าจะเดินเข้า อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นจุดที่ เคยเข้ามา ฝั่งตรงนู้น ไม่ได้เคยเข้ามาสิ ที่มา แต่เข้าตรงต้นไม้ใหญ่ โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ย อ๋อม จะอัปเดตให้พี่ๆนะถ้าถึงแล้วถ้าเจอคนนะ ไม่อยากให้พี่ๆเสียเวลานะ ไม่รู้ว่า พี่ FC เนี่ยจะรอชมหน้าของ นางด้วยหรือเปล่านะไม่รู้ว่า FC ของอ๋อมเนี่ยจะมีใคร รู้จักน้องหรือเปล่า ก็ยังไงแล้วอ่ะอ๋อมฝากเข้าไปติดตามน้องด้วยนะคะ ช่องชายกิจเมืองลับแลนะ น้องเป็นเขยเมืองลับแลนะไปได้สาวลับแล มาเป็นเมียนะพี่ๆแล้ว คนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยก็มาอยู่บ้านน้องแล้วก็ อะไรอ่ะ มาทำกับข้าวมาดูแล แบบมาอยู่ด้วยเนาะเอาน้อง เอาภรรยาเมืองลับแลเนี่ยมาอยู่ด้วยมา แล้วก็ ไม่รู้ว่าเนี่ยตอนนี้น้องน่าจะตั้งครรภ์เนาะ นางน่าจะตั้งครรภ์อยู่ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะไปถามกันด้วยเนาะ เหมือนจะเจอ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ทุกคนเหมือนออมจะเจอแล้วหรือเปล่านะ น้องเกด
อ้าวพี่ออมเป็นไงครับ
อ๋อมาเที่ยว บ้านสายหมอกพี่ไม่เคยมาเลย โหสวยมาก
ใช่พี่
ดูแลที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ วันนี้ ภรรยามาด้วย
ใช่พี่มา
แต่อันนี้อยู่นี่นานยัง
ก็มาได้นานแล้วพี่สักพักใหญ่ๆละ
อ๋อพระธิดาสวัสดีค่ะ
ก็นางก็จะกลัวๆเขินๆหน่อยเพราะว่า
เออ
ไม่
ก็ยังเขินอยู่ใช่ไหมรอบที่แล้วมาก็ยังเขินเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้อันนี้ก็คือ นางใส่กางเกงนะรอบที่แล้วเจอใส่ผ้าถุง ฝึกใส่กางเกงใช่ไหม
อันนี้ก็ ใช่ฝึกให้นางได้ใส่แบบ
ใส่ได้แล้วนะคุ้นชิน
คนแบบเราเนี่ยใน
อืม
ใช้ชีวิตแบบเราเลย
อืม
ให้ใส่รองเท้าให้ใส่กางเกง
อืม ที่นี่ธรรมชาติดีมาก
เดี๋ยวอีกหน่อยให้ใส่ผ้าใบแล้วเนี่ย
แล้วมีคนอยู่อีกไหมที่นี่คนเยอะไหม
ก็ มีอยู่แต่วันนี้เหมือนเขาจะไปทำธุระกันหลายๆที่กันนะพี่เหลือแค่คุณตาคุณยายสองคนเอง
อืม อ๋อ
ส่วนตรงบ้านหลังนู้นที่เขาคอยเลี้ยงแพะส่งของให้กับทางเมืองลับแลเนี่ยก็ไม่อยู่นะ
อ่า
น่าจะเข้าไปในเมืองแหละพี่
นี่มานั่งเล่นกันนะนั่งใต้ต้นไม้นั่ง
ใช่ ใช่นั่งพักนั่งให้พระธิดาพักอยู่นะพี่
อ๋อพระธิดากินข้าวกินอะไรหรือยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องคุยด้วยนิดนึงนะ
ได้ครับ
คนเดี๋ยวเราจะ เข้าไปทักทายพระธิดาอีกนะ ไม่รู้ว่าพระธิดายังจะเขินอายหรือเปล่าเนาะมารอบที่แล้วนะเขินนะไม่ยอมเปิดหน้าเลยนะ มารอบที่แล้วนี่ไม่เห็นหน้าเลยนะ
อืม
ปิดหน้าให้ดูปิดหน้าเลย อันนี้เหมือนพระธิดาบอกชื่อเลยใช่ไหมกิต
ใช่พี่
ตามมาตรงนี้ดีกว่า
เขาชื่อจำปานะพี่
เอาชื่อจำปา
ใช่
ชื่อเหมือนแบบสาวลับแลแท้เลยอะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าคนสมัยเราก็ยังมีอยู่นะ
ใช่ชื่อเล่นบางคนก็ยังมี
คนสมัยเราก็ยังมีชื่อจำปาอยู่เนาะ
ใช่ อืม
อากาศที่นี่ไม่ค่อยร้อนเท่าที่บ้านเราเนาะ
ใช่พี่ที่นี่มันจะร่มรื่นร่มเย็นเพราะต้นไม้มันเยอะ อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ
ทุกคน อ๋อมก็ รู้สึกเหมือนอ๋อมเอาขนมมาฝากพระธิดาอยู่นะพี่ๆแต่ว่าลืมไว้บนรถ เอาไว้รอบหน้านะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็พาอีกสักพักหนึ่งผมก็พาพระธิดากลับแล้วเพราะว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้ว
ลืม อืม อันนี้พระธิดาอันนี้ก็คือจะกลับไปที่ไหนอะ
ที่บ้านผมพี่
ไปที่บ้านเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างอาการพระธิดาดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นแล้วครับพี่
อันนี้กิจได้ลงแบบว่าเปิดเห็นว่ากิจได้ลงคลิปเปิดหน้าพระธิดาใช่ไหม
ลงไปแล้วพี่
เห็น FC คอมเมนต์หลายคนเลยว่าพระธิดาสวยเนาะหน้าตาดี
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยถ้า พี่จะขอถ่ายหน้าพระธิดานี่ได้ไหมหรือว่า
เดี๋ยวผมขอถามดูก่อนนะว่าเขาจะยินยอมให้เห็นหรือเปล่า
เออ ได้
ถ้าเขายินยอมให้แต่ก็คงได้เห็นแบบนานเกินไม่ได้นะพี่เพราะเขาก็
อ๋อก็แบบได้แค่แบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ใช่พี่พระธิดาครับเดี๋ยว
อืม
ผมขอให้พระธิดาเนี่ยเปิดหน้าให้พี่อ๋อมเห็นหน่อยได้ไหม
เปิด เปิดหน้าได้ใช่ไหม
เพราะว่า ก็มีพี่ๆของคนที่ติดตามพี่อ๋อมเนี่ยอยากจะเจอหน้าพระธิดาเหมือนกัน
อ๋อ พระธิดาอนุญาตนะพี่ๆว่านางบอกว่าได้นะ
ใช่ก็ยังแบบ
แต่ว่าให้แค่แป๊บเดียวใช่ไหมทุกคนอ๋อมต้องขออนุญาตนะ
ใช่ เพราะเขาก็ต้อง
มีความเป็นส่วนตัวเนาะ
ไม่อยากเป็นที่หมายปองของใครด้วยไง
ใช่ พอดีนะพระธิดาแบบ นางก็ดูรักนวลสงวนตัวมากๆอะพี่ๆออกมาเกรงใจแต่ว่ามาครั้งนี้นะไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ใช่พี่
ก็ขออนุญาตนะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องข้างหน้านะ
ก็ถือว่า ยังพอได้นะพี่
อืม
กว่าผมจะอ้อนวอนให้เปิดหน้าแรกๆเนี่ยก็นานพอสมควรอยู่
ใช่ไหมเออ พระธิดาเปิดหน้านิดนึงได้ไหม
เปิดหน้าให้เขาเห็นหน่อยได้ไหมพระธิดา
ได้ เปิดได้นะ
อืม อืม
โหทุกคนพระธิดาหน้าสวยมาก พี่ สวยมากจริงๆนะ โหกิจแบบว่าเลือกแฟนได้แบบสุดยอดเลยอะ
อืม แบบ
สมเหมาะกันมากเลยนะพี่ๆพระธิดากับ
ไปพี่
องค์ชายกิจนะ
ไม่แล้ว
ก็ พระธิดาผมสวยด้วยพี่ๆมือเท้าอะไรอะแบบคือ เป็นสาวเมืองลับแลที่แบบว่า สะอาดสะอ้านอะพี่ๆดูแล้วแบบว่า นางแบบมีความเป็นกุลสตรีอะ โอเคก็หวังว่าพี่ๆ FC นะจะชื่นชอบ หน้าตาของน้องเนาะน้องพระธิดาจำปาก็คือน้องก็มีอายุเท่ากันกับกิจเลยไหมใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อายุเท่ากันเลย ก็น่าสวยมากพี่ๆ อันนี้ก็ไม่ได้ให้กินเนื้อสัตว์เลยใช่ไหมหรือว่าได้ฝึกกินบ้างไหม
ใช่พี่ไม่ได้กิน เคยให้ลองกินแล้วแต่เขาบอกเขาไม่กินนะพี่
ไม่กิน
แต่เขาทำอ่ะเขาทำให้เรากินได้แต่เขาไม่กิน
อ๋อเขาทำได้ไม่บาปใช่ไหมถ้าทำอ่ะ
ไม่บาปพี่
เพราะว่าเนื้อสัตว์มันตายแล้วอะเนาะ
ใช่
มันตายแล้วแล้วเขาก็เอามาทำให้เรากินเขาก็กล้าหั่นกล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เขาแค่ไม่กิน
ใช่พี่ ใช่
ถ้าสมมติว่าเราผัดหมูใส่กับผักเนี้ยแล้วเขากินแค่ผักเหรอไม่กินหมูแบบเนี้ยเหรอหรือว่าไม่กินเลย
ไม่ ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นแบบ
เหมือนผสมกันเงี้ยเหรอ
พวกกินผสมไปแล้ว
อ๋อโอ้เขาเคร่งมากเลยเนาะเหมือนคนอิสลามเลยเนาะ
ใช่
เขาเคร่งมากอะไม่กินเลยอะ โอเคเดี๋ยวพี่ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวจะเดินชมสวนนิดๆหน่อยๆนะขออนุญาตนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วอันนี้จะพาพระธิดากลับแล้วใช่ไหม
ได้พี่ ได้ครับพี่ ครับ ใช่พี่เดี๋ยวอีกสักพักก็กลับละ
โอเคโอเคขอบคุณมากๆนะกิตเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่มาเยี่ยมใหม่นะเดี๋ยวรอบหน้าเอาขนมมาฝากพระธิดาด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคธิดากลับแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ พระธิดาก็ยังเขินๆอายๆอยู่นะพี่แต่ก็ยังดีนะมาครั้งนี้นะพระธิดานะยัง กล้าที่จะเปิดหน้าให้เราดูนะพี่ๆโอ้ผมก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะที่ได้ เจอหน้าพระธิดานะพี่ๆโอเคเดี๋ยวยังไงแล้วอ๋อมขอตัว เดินทางกลับก่อนแต่ว่ายังไม่กลับหรอกว่าจะเดินชมสวนของ น้องกิตสักหน่อยเนาะชมสวนที่น้องกิตดูแลสักหน่อยแล้วก็ พี่ๆคะก็คือเมื่อกี้นี้เดินเข้าไปในหมู่บ้านสายหมอกนะ แล้วก็อ๋อมไม่เจอ คุณตากับคุณยายนะตามที่กิตบอกนะไม่รู้ว่าท่านไปไหนแล้ว ก็คือเมื่อกี้เดินออกมา จากจุดที่น้องกิตกับภรรยาเนี่ยนั่งอยู่นะ ก็ ไม่เจอเดินออกมาแล้วก็ชมสวนนิดๆหน่อยๆนะอ๋อมไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูเพราะว่าก็ไม่มีอะไรนะพี่ๆก็เป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะไม่เกิดอันตรายใดๆแล้วก็ไม่มีอะไรแบบ ที่เนี่ยผมก็ไม่ได้เจอใครนอกเหนือจากน้องกิตกับพระธิดา อ๋อไม่รู้ว่ามีใครอยู่ที่นี่นะเห็นว่ามีดวงฤดี กับ ดวงฤดีเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของอ๋อมนะอ๋อมต้องเรียกว่าพี่เนาะก็มีพี่ดวงฤดีกับ พ่อเขาหรือเปล่าอ๋อมไม่รู้นะอ๋อมแต่ว่ามาครั้งนี้ไม่เจอนะพี่ๆเจอแค่น้องกิตกับภรรยาทีเนี้ยเมื่อกี้ที่เปิดหน้าให้ดูคือน้องนะน้องพระธิดาเนี่ยหน้าตาสวยมาก หน้าตาสวยแบบ ไม่เหมือน ผู้หญิงไทยเราอะแบบเหมือนเขาเป็นผู้หญิงอีกเมืองหนึ่งหน้าเขาก็จะแบบออกไทยๆหน้าเขาแบบคางเขาจะเรียวมากๆพี่ๆแล้วบนใบหน้าเขาเนี่ยไม่มีอะไรแปลกปลอมเลยเช่นเขียนคิ้วทาปากไม่มีเลยนะพี่ๆแบบอ่อมตะลึงในความงามแบบธรรมชาติมากๆเลยเนาะเขาก็เหมาะแก่การที่จะเป็นสาวธรรมชาตินะสาวเมืองลับแลนั่นเองนะพี่ๆ สุดยอดเลยก็คืออ๋อมดีใจมากที่เห็นน้องเปิดหน้าให้ดูเนาะก็ดีใจที่เขาแบบเป็นมิตรกับเราเนาะโอเคถึงมาเขาจะไม่ค่อยพูดค่อยจานะแต่ตอนที่อ๋อมปิดคลิปไปเขาก็ถามอยู่นะเขาตอนที่อ๋อมเดินชมสวนเขาก็เดินถามเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะพี่ๆไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนหยิ่งอะไรเนาะไม่ใช่แบบ จะเงียบเก็บตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่เนาะเห็นพี่ๆ FC หลายคนนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาว่าแบบ นางไม่พูดไม่จาแบบเป็นคนป่าลับๆแบบเป็น introvert หรือเปล่าแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะพี่ๆบางครั้งเนาะเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกับคนแปลกหน้าเขาไม่ได้สนิทไม่ใช่ว่าเจอกันวันนี้จะสนิทกันเลยนะพี่ๆมันต้องทำความรู้จักกันมากๆแล้วก็แบบถึงจะคุยเล่นกันได้อะไรแบบเนี้ย การที่ออกมาแบบเนี้ยออมอยากให้พี่ๆ FC ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ใช่คนที่แบบลับแบบอะไรขนาดนั้นนะพี่ๆเขาก็ยัง เปิดโลกกว้างให้กับทุกคนได้เห็นกันอยู่เนาะโอเคมาครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มเนาะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะได้เห็นหน้าน้องแล้วก็ฝากพี่ๆนะคะเอ็นดูน้องด้วยเนาะเผื่ออนาคตข้างหน้าเนาะ ชายกิจอาจจะพาน้องเนี่ยกลับมาอยู่ที่เมืองประเทศของเราอย่างเงี้ยแบบเมืองในตัวเมืองของเราก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบเราแล้วก็มีรายได้แบบเราอะไรแบบเนี้ยแบบมันสามารถสร้างอนาคตให้เขาได้เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะนำกลับไปพัฒนาในเมืองของเขาอะไรแบบเนี้ย จริงๆใจแล้วอ่ะออกมาก็อยากจะเห็นเมืองของเขาเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงเนาะมันสามารถพัฒนาแบบไม่รู้ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วแล้วแบบสามารถทำอะไรให้กับเขาได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจากที่เขามาเนี่ยจากที่ออมสังเกตนะ เขาเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเลยอะไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายอะพี่ๆเหมือนกับข้าวเงี้ยเขาก็ทำได้แค่แบบกับข้าวกับผักผัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบทำแกงอลังการแบบพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ได้แบบทอดไก่แล้วชุบแป้งทอดอะไรแบบเนี้ยพี่ๆมันเหมือนเขาไม่ได้มีวัตถุดิบดีๆแบบเราอะไรเงี้ยแบบเหมือนเขาก็ขาดความรู้แต่ว่าในเมืองของเขามันก็อาจจะมีอีกรูปแบบนึงที่เราไม่รู้จักเนาะเราถ้าสมมติว่าภายในอนาคตเงี้ย ถ้าเขาได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ คนเมืองเราเงี้ยเราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เนาะเขาก็จะได้กลับไปพัฒนาเมืองเขาเราก็ได้เอาเมืองเขามาใช้เนาะ โอเคยังไงแล้วอ๋อม ฝากพี่ๆนะเอ็นดูน้องด้วยแล้วก็ไว้โอกาสหน้าอ๋อมจะมาเล่นกับแม่นางจำปาใหม่รอบหน้านะจะเอาของมาฝากพี่ๆอ๋อมเอามาจริงๆนะอ๋อมไม่ได้โกหกแต่ว่าอ๋อมลืมไว้ที่ใต้เบาะรถนะพี่ๆจอดรถซื้อของเอาไว้ใต้เบาะรถแล้วก็เอามาแค่กระเป๋าเมื่อกี้เปิดดูแล้วตกใจมากไม่มีของอะอายมากเลย <laughs> ก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆนะคะอย่าเพิ่งดราม่าอ๋อมเนาะก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้าจะไปเยี่ยมที่บ้านที่บ้านไกลกว่าหมู่บ้านสายหมอกไกลมากๆพี่ๆไกลมากจริงๆ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่กดข้ามโฆษณาโอเค